สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เลิกงานยามดีแล้วค่ะ เลิกงานยามดี 4 โมงครึ่งค่ะ วิ่งเข้าป่าค่ะทุกคน มาค่ะ มาเก็บเห็ดดำนำกันกับต้อนะจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋า อู้ อุ้ย ตำง่าไม้จ้ะ เบิ่งค่ะ แล้วต้อจะให้ดูค่ะ อลังการมากค่ะทุกคนค่ะ เห็ดดำค่ะ มาเก็บเห็ดดำนำต้อนะจ๊ะพี่น้อง เริ่มด้วยตรงนี้เลยเนาะค่ะ เริ่มด้วยตรงนี้เลย มื้อนี้หลังเลิกงานเนาะค่ะ ต้อกะพาพี่น้องทุกคนเข้าป่าหาเห็ดเนาะค่ะ หลังเลิกงานของเรา ไปค่ะ อุ้ย โทษทีเด้อพี่น้องเด้อ ต้อเอา อู้ อู้ มาค่ะ เก็บเห็ดนำกันจ้า มาเนี่ย เบิ่งค่ะ เลิกงานก็แล่นเข้าป่าเนาะจ้า อู้ อู้ อย่าเด้อแมง ข่อยย้านแมง แมงอันนี้มันกัดบ่ได้เด้ แพ้ ต้อหามุมกล้องบ่ค่อยได้เนาะจ้ะ หามุมกล้องไม่ค่อยได้ มันสิอยู่ในหญ้านะคะ มันอยู่ในหญ้า ต้อก็เลยต้องเอาหญ้าจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ต้อสิเก็บเห็ดรวมใส่กันเนาะค่ะ ทั้งเห็ด อย่ามาตอมแมง แมง ต้อ ทั้งเห็ดคันตะแลนกับเห็ดทรัตคันตาแลนนะคะ เก็บรวมใส่กันเลยกับตะกร้า เพราะว่าหลังเลิกงานใช้เวลาอย่างรวดเร็วค่ะ เยอะมาก แต่กะนั่งตัดเอาเลยเนาะค่ะ อุ้ย ดอกขาด มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นบอกว่า ราคาเห็ดมันขึ้นนะคะ ราคาเห็ดตัวนี้ 60 นะคะ แล้วก็เห็ดคันตาแลนโล 70 ค่ะ ราคาขึ้น ต้อก็เลยรีบวิ่งเข้าป่า หัวสักหัวด่วนเข้าป่าจ้ะ เก็บเห็ดดำกับมันคือเก่านะจ้ะ เก็บเห็ดเหลืองกับมันอีกอย่าง เก็บเห็ดดำกับมันอีก เช่นเดิมนะคะ ป่าใกล้ทางเนาะค่ะ เพราะว่าจอดรถไว้แล้วก็แล่นเข้าป่าเลย เวลามันค่ำจั่งสิแล่นออกจากป่าบ่ยากเนาะค่ะ เก็บอยู่ใกล้ๆรถ ได้ว่าใกล้ก็บ่ใกล้ดอกค่ะ ก็หลายร้อยเมตรอยู่เนาะจ้ะ คำว่าใกล้ของต้อมันก็คือหลายร้อยเมตรอยู่จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิใกล้เลย ไม่ใช่ ดูค่ะดอกนี้ นี่ค่ะ เห็นเห็ดเหลือง ต้อก็เอาเห็ดเหลืองไปนำเนาะค่ะ รวบๆ เลยค่ะ ต้อเห็นเห็ดเหลืองอยู่ทางนี้ บางหนึ่งไปไสวะ นี่เพิ่นอยู่เหง้าไม้เนี่ยจ้ะ ปู้น เห็นบ่พี่น้อง เอามันทุกเห็ดเลยค่ะ เอาทุกเห็ดเลย เอาทุกเห็ด แม่พี่น้อง เห็ดทรัตคันตาแลนเต็มอยู่ค่ะ เป็นพืดเลย โอ้ มา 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 หยุมอีกคือเก่า ใกล้เต็มตะกร้าแล้วเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ต้อยาวไปกะสกปรกแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ความรีบเร่งเนาะค่ะ ตอนแรกต้อว่าสิบ่นั่นตัดขาดิ ต้อว่าสิดึงเอาจังซี่เลยแหม แต่มันก็อดตัดบ่ได้นะคะ เพราะว่าความเคยชินเนาะค่ะ คันไปฮอดบ้านก็สิบ่มีเวลาตัด นั่งตัดขาอยู่บ้านคือเก่า ก็เลยต้องตัดขาไปนำเลย ทั้งตัดเอาเห็ดทัด ทั้งเก็บเอาเห็ดเหลืองเนาะค่ะ รีบๆ รีบๆ กับต้อเนาะค่ะ รีบกับต้อ ตะเว็นกะค่อยต่ำแล้วค่ะ พุ้นค่ะ ตะเว็นกะค่อยต่ำแล้วค่ะ วิ่งสู้ฟัดค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงจริงๆ ค่ะพี่น้อง เห็ดเหลืองก็พอมีได้เก็บอยู่จ้ะ จั่งซี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ พอดีพอดี เพิ่นบ่ได้เลือกออกเนาะ ดอกงามๆ ส่ำเห็ดออกใหม่ล่ะค่ะ ตอนนี้มันเป็นเห็ดหน้าเฮิดเนาะค่ะ เห็ดช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ค่ะ เราก็มาเจอกลุ่มเห็ดเหลืองนะคะทุกคน เจอกลุ่มเห็ดเหลืองค่ะ อลังการ แต่ว่าเน่าหมดค่ะ เน่าหมด ไม่ได้มาเก็บค่ะ ไม่ได้มาเก็บ ก็มีบางส่วนที่ได้อยู่เนาะค่ะ ก็ได้เกือบเต็มกะต่าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเก็บผสมกันเนาะจ้า อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องว่า อย่าว่าต้อเก็บเห็ดบ่เรียบร้อยเด้อจ้า เพราะว่า <laughs> ต้อนั่น ต่อไปนี่ก็สิเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ หยุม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 ใส่กะต่า แล้วก็สิเอาไปนั่งเลือกอยู่บ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ต่อไปนี่จ้ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ มันค่ำมืดไวเนาะจ้ะ ก็สิล่าวเอาล่าวเอาเลย อันใดทางร้านเพิ่นเลือกออก ต้อก็สิเอาไว้กินเนาะค่ะ มันก็ดีๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาทำกับข้าวกินก็แซ่บ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ดอกมันสิบ่งามนะคะ เห็ดดอกช่วงนี้สิบ่งามปานใดเนาะค่ะ โอ้ เสียดายพี่น้องค่ะ ต้อบ่ได้มานี่จักเทื่อ เบิ่งแหน่ค่ะ เน่าถิ่มเบิดเลย ปีนี้ต้อบ่มาจักเทื่อค่ะ โอเคนะคะ ต้อไปตัดขาเห็ดก่อนเนาะค่ะ จะได้เต็มตะกร้าแล้ว ไปนำกันกับต้อจ้ะ ต้อสิพาไปเบิ่งจุดนี้ แต่เก่าเห็ดทัดสิหลายหลายจุดนี้เนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้สิออกไป ย่างไปนำกันกับต้อจ้า ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ อู้ เห็นแล้วค่ะ เต็มเลยจ้า เบิ่งแน่ เฮ้ย ไม่ผิดหวังที่มาค่ะทุกคนค่ะ เป็นกอเป็นกออยู่ค่ะเพีย เป็นกอเป็นกอเลย เบิ่งจ้า อุ้ย แม่ ต้อเอาแมงค่ะ ยาฆ่าแมงก่อน แมงหลายค่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องคะ อุ้ย อันนี้ต้อสิขอเอาไปกินเนาะหม่องเนี่ย มันยังทันได้ออกเยอะเนาะค่ะ ถ้าออกเยอะเนี่ย อู้ จุดนี้นี่มันสิแบบดอกบานใหญ่มากเลย ถ้าออกหลายนะคะ ต้อมาเอาก่อน เพิ่นยังดอกน้อยอยู่ แต่ว่าถอนขึ้นนี่ขาขาวจูนพูนเลยค่ะ ขาเหลืองงามขนาดเลย ดอกน้อยๆ พี้ค่ะ ยังจีน้อยเต็มอยู่ ต้อมองเห็นแล้วจุด โอ้ พี่น้องคะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้า โอ้ ดูจุดตรงนี้ค่ะ โอ้ย กอใหญ่ๆ หว่างหนึ่งบ่ได้เปิดกล้อง ตัดขาจุดๆ โอ้ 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 ออนซอนหัวใจเจ้าของ ดูขาจ้า ออนซอนนำต้อบ่จ้า นี่ค่ะ อุ้ย ต้อสิถอนดอกน้อยๆ นี่ให้เบิ่ง อุ้ย ขาดจ้อย โอ้ ว่าสิถอนให้เบิ่งก็ขาดจ้อย เดี๋ยวจ้ะ ดูค่ะ ถอนเอา ถอนเอานำต้อเลยเนาะ เบิ่งน้อยๆ สิก็เอาเด้พี่น้อง เอาน้อยๆ ก็ขางาม โอเคค่ะ ดูค่ะ คลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ